สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้KruKateตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ คลิปนี้ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญนัดเพื่อนๆรุ่นปริญญาตรี ไบโอ สิบเก้า จากมสวประสานมิตร ไปทำบุญด้วยกันที่วัดสังฆทานแถวย่านนนทบุรี การนัดรวมรุ่นแบบนี้แม้เปอร์เซ็นต์ความตั้งใจจะสูงส่ง แต่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จก็จะต่ำเตี้ยเรี่ยดินเป็นธรรมดานะคะ
นึกนึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
นึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
จะลืมฉันซะได้ลงคอก็ให้มันรู้ไป
ทิ้งทิ้งกันลงก็ให้มันรู้ไป
นี่แหละ
อย่างไรก็ตามก็มีเพื่อนKruKateสามคนพร้อมผลิตผลของพวกเขามาร่วมทำบุญสังฆทานกับKruKateในวันนี้ค่ะ
นึกนึกถึงวันก่อนก่อนเคยเรียนด้วยกัน
นึกถึงวันก่อนก่อนเรียนด้วยกัน
หากวันไหนคิดหนีโรงเรียนก็โดนตีด้วยกัน
คิดหนีโรงเรียนถูกตีด้วยกัน
นี่แหละ
คือเพื่อนเก่า จะทะเลาะกันมากี่ทีทุกคนยังดีต่อกัน
ทริปนี้เราคุยกันว่าใครใครใส่อะไรใครอยากจะสรรหาอะไรมาจัดถวายเป็นสังฆทานเต็มที่ได้เลยนะคะ ครั้งนี้จึงถือว่ามีความหลากหลายในการถวายสังฆทานอย่างยิ่งค่ะ จึงถือเป็นทริปที่มีความปลื้มปิติ มีความสุขและได้บุญได้กุศลกันเต็มที่เลยค่ะ
นึกแล้วว่าเธอต้องกลับมา นึกแล้วว่าเราต้องเจอกัน เพราะรู้ว่าใจมันผูกพัน วันหนึ่งก็คงต้องกลับมาหา อืมอืม
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อ
วัดสังฆทานก่อนหน้านี้เป็นวัดร้างนะคะ พระประธานของวัดคือหลวงพ่อโตค่ะ ประดิษฐานอยู่ภายใต้ศาลาเก่าๆใกล้จะพังเต็มที จบจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ หลวงพ่อสนองและพระภิกษุสงฆ์อีกห้ารูป ร่วมกันกับประชาชนที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ร่วมกันเปลี่ยนวัดร้างให้กลายเป็นอุโบสถแก้ว สวยงามอย่างที่เห็นทุกวันนี้ค่ะ
นึกนึกถึงวันก่อนก่อนเคยเรียนด้วยกัน
นึกถึงวันก่อนก่อนเรียนด้วยกัน
หากวันไหนคิดหนีโรงเรียนก็โดนตีด้วยกัน
คิดหนีโรงเรียนถูกตีด้วยกัน
นี่แหละ
คือเพื่อนเก่า จะทะเลาะกันมากี่ทีทุกคนยังดีต่อกัน
นึกแล้วว่าเธอต้องกลับมา กแล้วว่าเราต้องเจอกัน เพราะรู้ว่าใจมันผูกพัน วันหนึ่งก็คงต้องกลับมาหา นึกนึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
นึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
จะลืมฉันจะได้ลงคอก็ให้มันรู้ไป
ทิ้งทิ้งกันลงก็ให้มันรู้ไป
นี่แหละ
คือเพื่อนเก่า จะทะเลาะกันมากี่ทีทุกคนยังดีต่อกัน
นึกนึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
นึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา
จะลืมฉันจะได้ลงคอก็ให้มันรู้ไป
ทิ้งทิ้งกันลงก็ให้มันรู้ไป
นี่แหละ
คือเพื่อนเก่า จะทะเลาะกันมากี่ทีทุกคนยังดีต่อกัน
นึกนึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา